นี่นะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบกับทีมงาน โอ้ยโอ้ย ครับพี่น้อง นี่ อู้ตัวนี้พวงงามลูก ครับ งามเลยครับพี่น้อง เดี๋ยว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  ตัวใหญ่เลยครับ สูสีกับเมื่อวานนี่ครับ ยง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 เฮ้ยลูกหนู หนูใจครับพองงามนี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็พบกับทีมงานสามพรานคือเก่านะครับผม เดี๋ยววันนี้มาเบิ่งอันนี้ครับผมมาเบิ่ง หนูออกลูกครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพามาเบิ่งครับผม นี่เนาะ นี่ละมันอยู่นี่นี่แหละครับ มันออกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละครับ อาทิตย์ สองอาทิตย์ก็เนาะครับผม อันนี้ผมก็เลี้ยงไว้โดนแล้วล่ะครับปีประมาณปีแล้วครับเพิ่งได้ลูก ไอชุดแรกที่มันออกมาเนี่ยมันกัดลูกมันครับผม ชุดนี้มันบ่กัดครับ มันอยู่ใต้ไอ้ไม้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมหาไม้เคลียร์ให้เบิ่ง นี่นะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เอ๊ะดูจักตัวเนาะ ผมแนมเห็นอยู่ประมาณ สองสามสามตัวสี่ตัวครับพี่น้อง คนนำแล้วครับ ครับ ไว้สนีคนพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวประมาณ เห็นมันได้จักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ครับเดี๋ยวผมสิมาเบิ่งแบบเต็มๆเลยครับพี่น้อง ครับผม คลิปนี้กะ เดี๋ยวครับพี่น้อง ผมลืมตัวละเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอย่างอีกครับ นี่ครับพี่น้อง <coughs> นี่ โอ้ยใหญ่ครับ <laughs> นี่ครับลูกหนูนาอายุประมาณสองเดือนกว่าๆครับ มีสองเดือนกว่าๆแล้วก็สองเดือนครับ นี่ประมาณสิบกว่าตัวนี่ครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากติดตามให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณครับผม